สวัสดีครับสวัสดีนานานะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของโจอีสานบ้านนาครับผม เมื่อนี้ก็สิพามา รอเบิ่งป่าคือเก่าครับผม เนาะ หมายเก่านี่นะครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเนาะ ว่าเมื่อนี้ก็บ่ค่อยล่มปานใด ก็บ่รู้ว่าป่าจะลอยบ่เนาะครับแดดก็ร้อนเนาะ อากาศเย็นแต่ตอนเช้าๆเนาะแต่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับผม ลมก็เริ่มลดลงเนาะครับ จะทะลุน้ำกันครับผมเราจะได้ผลงานบ่ ว่าสิพ่อปลาล่องปลาลอยบ่มื้อนี้ เดี๋ยวแต่ติดตามรับชมน้ำกันครับผม ปลานิลครับ โดน ตกแล้ว โดนแล้วครับ อ่า สวยเลยครับผม เชือกพันกล่อง โบอีโบ ไปครับ สวยงามเลยครับนั่นน่ะ โอ้ เชือกคล้องกันแล้วบัน ไป เชือกคล้องกันครับนั่นนะ เดี๋ยวปลดเชือกกันครับ เอานั่นนะครับได้ขึ้นมาแล้วครับผมใส่สวยเลยอ้วนตุ๊บครับผม นี่ครับยิ่งเขานี่ครับสอดทองเนาะ มันตะแคงค้างสิแหละครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม มาอีกแล้วครับนั่นนะเป็นฝูงเลยวะ ใส่ง่ายเลย แต่ว่าลอยอยู่ลึกครับตอนนี้ เดี๋ยวรอกันนะครับ หาหกโตเลยครับผม ล่องลึกเถอะวะ มึงมันจะขึ้นผิวน้ำหมดนะครับ ไม่ซื้อผม บ่ขึ้นว่ะ อยู่ทางไต่ครับพี่น้อง มันอยู่ลึกโพดครับ ไปพุ่นแล้ว มันก็แตกกัน โดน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  โดน โดนแล้ว เอ้า หลุดดิ ไอ้เหี้ย หลุดว่ะ อือหือ โดนประจังว่ะโอ้ยมันอยู่ลึกครับพี่น้อง อืมเสียดาย เอาไหมครับ โอ้ โดนประจังเนาะ เสียดายครับผม สายแลน หลุดซ้ำ ผมครับทนาลองด้วยไก่ๆครับ อืม เป็นหัว ลงสั่ง ปลาคือไว้เลยครับ โดนบ่ เอาน่าจะโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผม มีตั้งหลายเทือยังบ่ถือ อู้ นึกว่าบ่โดน ฮะ ถือแล้วครับนั่นนะ ใส่ไงอยู่ครับ ตัวเมื่อกี้เนี่ยยิ่งอยู่ไก่โคตร นี่นะ ยิ่งตัวบักไงนึงยิ่งอยู่กับบักไก่มันบ่ถืออยู่ ไก่โคตรเนาะครับ ใส่โบครับนั่นนะ ตอนนี้มันตั้งหาหกตัวนะร้อยอยู่นี่ครับ เนี่ยเบิ้งใส่ด้วย ตอนนั้นยิ่งบ่ถืออยู่ มันอยู่ไก่พร้อม รอลุ้นเบิ่งอีกครับคันมันบ่ตื่นไปทางอื่นเนาะ ใส่โบครับนั่นน่ะ นี่ครับผม อืมพันจังไดบัดนี้ นี่ ไปเดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ ใส่ปลาเกลือครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้เบิ่งในน้ำก็ตัวนี้หน่อยวะ ในน้ำตัวนี้หน่อยนึงครับมันขึ้นมาตัวใหญ่นี่วะ เกือบบ่ถือ <laughs> โอ้ ทิศทองครับนั่นน่ะ ไปเดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ ตัวปลาใหญ่ปานใดครับนั่นนะครับใส่ปลาเกลือนั่น ตัวใหญ่ๆอยู่นี่ตื่นไปใส่เบิดแล้วกูครับสงสัยแล่นย้อนไปขึ้นไปพุ่น ไปใส่แล้วบ้า มันยินครับ เรียบร้อย หงายท้องเลยครับผม เขาจุดนก ใส่ปลาเกลือครับตัวนี้ เก็บอย่างเดียวครับ นี่ครับนะฮะ ขี้ดินเลยว่ะ เออ มันนี่คันยิ่งถือตั้งแต่มื้อเช้ามันสิได้หลายตัวอยู่แล้วนะนะ ยิ่งผาดหลายโพดมื้อนี้ นี่ครับตะขี้ดินเลย แต้มที่สี่ครับผม ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ เอานั่นนะครับเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ปลาค่อตัวนี้น่าจะ โลกเครื่องได้เนาะครับ กระโดดเลย สุดยอดครับนั่นน่ะ นี่ครับ ปลานิ่นกับไซโบนะครับ ไซโบสองตัว นี่ครับผม อ่ะ ฝากผลงานในเด้อครับได้หาแต้มครับมื้อนี้ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของโจอีสานบ้านนานะครับผม อ่ะนี่แหละครับไม้ ยิ่งป่า เลาะทางนี่ครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ฝากผลงานไว้ หาแต้มครับนั่นน่ะ ได้หาแต้มเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เดี๋ยวครับไม้กะ คือสีบ่ได้ออกไม้อีกหลายมืออยู่ครับผมเนาะ อันนี้ก็มา ซ้ำ กะสีไป เดินทางไปทำงานเนาะครับ เมื่อนี้ก็ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับผลงาน ก่อนเดินทางครับผม เนาะ ในหาแต้มครับผม เมื่อนี้ก็ คือสี พ่อสำนีแหละครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ มีเวลาว่างก็ สิไปหาอยู่หากิน ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เอาพี่น้องครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม สั่งเบิ่งแต่ปลาคอเลยแล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งปลาคอครับผม โลหกครับผมปลาคอครับ โลหกขีดพี่น้อง แก้ว เดี๋ยวสั่งเบิ่งปลานิลใหญ่ให้เบิ่งเนาะครับแต่ว่าตัวน้อยบ่สั่งเนาะครับเนาะว่ามันจะถึงโลบ่ครับ ปลานิลแปดขีดครับ บ่ฮอดโลครับ แต่ว่าก็ใส่ย่างครับพี่น้อง ใส่ย่างเนาะ ก็อีกตัวนึงน่าจะซ้ำกันนี่แหละครับเนาะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิสั่งเบิ่งอีกครับ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับผมตัวนี้เก้าขีดเนาะครับ นี่ครับผมเกือบโลครับเอามันๆครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ หาแต้มครับ กับปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ